สวัสดีครับ ที่นี่ชมรมพระเครื่องวัดพระไกรสีน้อย ซอยรามคำแหง 23 นะครับ และที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นั้นนะฮะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะฮะ รุ่นปางเปิดโลกเนื้อนวะนะครับ สร้างแค่ 1,000 องค์นะครับ เฉพาะเนื้อนวะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ ก็จะมีสร้างพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์จิ๋วนะครับ องค์นี้เนื้อนวะจะต่อโค้ดอยู่ที่บริเวณนี้ ต่อโค้ดอยู่บริเวณเดียวกันกับเนื้อทองแดงนะครับ ผิวพรรณวรรณะของพระที่เป็นเนื้อนวะส่วนมากถ้าแก่เงิน ผิวก็จะกลับดำนะฮะ ดูเข้มขลัง นี่ครับ ทีนี้การต่อโค้ดก็เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังนะฮะ นี่ครับ โค้ดของนวะ กับทองแดงคือโค้ดเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอกกลับหัวเป็นโค้ดทองแดงนะฮะ ตอกตามปกติธรรมชาติของอักขระขอม ตัวนี้อ่านว่าตัวมะนะฮะ คือมีรอเรือ2ตัวแล้วก็มีขีด2ขีดนี้นะฮะ ตัวมะ แล้วก็ตอกกลับหัวเป็นทองแดงในตำแหน่งเดียวกันนะฮะ นี่ครับ เนี่ยตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ขวามือพระซ้ายมือเรานะครับ ด้านหน้า นะ ตรงมุมนี้ นี่คือโค้ดของนวะนะ ถ้าเกิดกลับหัวก็คือทองแดง ทีนี้พลิกมาด้านหลังนะฮะ ถ้าเกิดเนื้อทองแดงเนี่ย ทองแดงบล็อกนวะก็จะมีขีดตรงนี้นะฮะ และในนวะทุกองค์นะฮะ ก็จะต้องมีขีดตรงเลข2หน้าเลข2นะ จะมีขีดบริเวณนี้ นี่เราลองมาดู นี่ครับ เห็นไหม ขีดจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็จะต้องมีนะ เห็นไหม และนี้ผิวพรรณวรรณะหรือพื้นผิวเนี่ยฮะ นี่ครับ ลักษณะของการแก่เงินนะครับ แล้วที่กระดูกยันนะครับ ทุกคนให้สังเกตที่กระดูกยันไว้นะครับ ถ้ากระดูกยันคมชัดเลยนี่ ก็ไม่ต้องจับมานะ ส่วนมากจะปลอมนะครับ นี่ครับ ที่เลข6ไทยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมจะชัดเจนเลยว่า คือผิวเหมือนกับผิวมะระ ผิวจะขรุขระนะครับ ไม่ได้เรียบไปเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ นั้นก็ต้องดูนะครับ ของปลอมก็จะทำมาคมเลยคมกริบเลยนะส่วนของแท้ส่วนมากก็จะต้อง ผิวจะต้องเป็นอย่างนี้กระดูกยันก็จะต้องเป็นแบบมีขรุขระขรุขระเป็นรูพุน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 ทั่วไปนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือ เปิดโลกนะฮะเปิดโลกนวะ